สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพักกายสบายใจนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูที่ชื่อว่าแกงส้มนะคะ หรือว่าแกงเหลืองนั่นเองนะคะ เป็นเมนูทางภาคใต้นะคะ จะแกงส้มปลาทับทิมนะคะ ใส่หน่อไม้นะคะ มาดูอุปกรณ์นะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้เราจะแกงส้มนะคะ ปลาทับทิมกับหน่อไม้ดองนะคะ อุปกรณ์เราก็จะมีปลาทับทิมนะคะ ไปซื้อในตลาดนะคะ เลือกดูดีๆนะคะ เอาสดๆนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ให้แม่ค้าหั่นให้เราเลยนะคะ สักตัวหนึ่งนะคะ ตัวหนึ่งก็ประมาณโลกว่านะคะ หรือว่าโลหนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีหน่อไม้ดองนะคะ เราก็มาล้างทำความสะอาดสัก สองสามครั้งนะคะ ต่อด้วยนะคะ เครื่องแกงนะคะ เป็นแกงส้มนะคะ เป็นแกงส้มใต้นะคะ แล้วก็กะปินะคะ เวลาไปซื้อที่ตลาดนะคะ ก็จะมีแกงส้มภาคกลางและภาคใต้นะคะ ต้องบอกด้วยนะคะว่าแกงส้มใต้นะคะ ถ้าไม่บอกเขาจะเอาแกงส้มภาคกลางให้เรานะคะ แล้วก็จะมีกะปินะคะ ใส่กะปิไปด้วยนะคะ แล้วก็จะต่อด้วยมะนาวนะคะ เราใช้น้ำมะนาวสดนะคะ เราก็หั่นแล้วก็บีบไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ ไว้ตัดนะคะ ตัดความเปรี้ยวนะคะ ให้รสกลมๆนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นน้ำปลานะคะ ให้ความหอมนะคะ แล้วก็รสชาติเค็มนะคะ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือปรุงกันเลยค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำเลยนะคะ รอน้ำเดือดนะคะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เครื่องแกงนะคะ เราผสมกับกะปิเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแกงส้มใต้นะคะ เวลาไปซื้อนะคะ บอกเขาเลยนะคะ ว่าเอาแกงส้มใต้นะคะ บอกว่าเอาแกงส้มอย่างเดียวนะคะ เฉยๆนะคะ เขาก็จะเอาแกงส้มภาคกลางให้นะคะ รสชาติก็จะจืดนะคะพอเราใส่เครื่องแกงแล้วนะคะ เราก็รอเดือดอีกครั้งนะคะ ได้แล้วนะคะ ใส่เนื้อปลาไปเลยนะคะ พอเราใส่เนื้อปลาไปแล้วนะคะ เราไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวเรารอให้สุกนิดนึงนะคะ เดือดแล้วนะคะ อ่า พอเดือดแล้วนะคะ เราก็คนได้นะคะ เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาปรุงรสกันเลยค่ะ ใส่น้ำมะนาวเลยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยน้ำตาลนะคะ แล้วก็เติมน้ำปลาหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอชิมหน่อยนะคะ อืม ขอเติมน้ำปลาหน่อยนะคะ แล้วเราก็ลงหน่อไม้เลยนะคะ ลงหน่อไม้ดองเลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แกงส้มปลาทับทิมหน่อไม้ดองนะคะ